สวัสดีครับผมวันนี้ลุงดำจะมาทำผัดคะน้ากุ้งสดนะครับผมนี่คือเครื่องปรุงต่างๆนะครับผม ครับผมมีซอสหอยนางรมนะครับ ซอสปรุงรสนะครับผมคะน้านะครับผม มีกุ้งสดนะครับผมกุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับผม นี่พริกที่เราโขลกไว้แล้วนะครับผม ใส่พริกนะครับผม ให้เข้ากันนะครับผม ก็ตามด้วยกุ้งนะครับผม ผัดกุ้งก่อนนะครับผม กุ้งให้ได้ที่ก่อนนะครับผม ก็ใส่คะน้าลงไปครับ คะน้าลงไปนะครับผม คลุกให้เข้ากันนะครับ ก็ใส่เครื่อง ปรุงต่างๆนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับผม เทลงไปเลยครับ ลงเลยครับ ก็น้ำปลานะครับ น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะครับผม แค่นี้พอนะครับ ให้เข้ากันก่อน เริ่มมีสีสันแล้วครับผม ใส่ ผงชูรสครับผงนัวครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายด้วยครับ พอแล้วครับผม ก็คลุกเคล้า นี่ครับ กลิ่นหอมมากเลยครับผมตอนนี้ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ เรารอสักพักหนึ่งครับ นี่ครับผัดคะน้ากุ้งสดครับผม ครับ นี่ใกล้จะได้ที่แล้วครับผม ใกล้จะสุกแล้ว ครับผม ครับ ผัดคะน้ากุ้งสดครับ ร้อนแล้วครับผมโอ้น่ากินมากเลยครับผม เดี๋ยวเราจะตักใส่จานให้ดูนะครับจะสวยงามขนาดไหนครับผม นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับผม น่ากินไหมครับเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆโตแล้วครับผม กินข้าวกับร้อนๆนี่ อร่อยนะครับผม ก็อย่าลืมติดตาม ลุงดำ ชาแนล นะครับผม กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดติดตามลุงดำ ชาแนล ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม